ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอกันในหัวข้อ โบราณถือ เตือนให้ระวัง ห้าข้อสำคัญ ในวันสงกรานต์ห้ามทำเด็ดขาด บอกลูกบอกหลานควรปฏิบัติตาม ท่านผู้ฟังครับ วันสงกรานต์คือวันขึ้นปีใหม่ไทย ที่หลายๆคนมักจะยึดไว้เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการเริ่มทำอะไรใหม่ๆ หรือทำสิ่งดีๆ เพื่อชีวิตเป็นสิริมงคล ดังนั้นความเชื่อสงกรานต์จึงเป็นสิ่งที่ผูกติดอยู่กับประเพณีนี้มาช้านาน เพราะหลายๆคนเองก็น่าจะเคยได้ยินกันมาไม่มากก็น้อย ว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ห้ามทำ ด้วยความเชื่อที่ว่าอาจจะนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่ดี ไม่เป็นมงคลตลอดทั้งปี เพื่อให้ทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญของประเพณีสงกรานต์กันอย่างถ่องแท้ ว่าวันสงกรานต์ทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้บ้าง เรามาดูกันชัดๆ ทีละข้อกันเลยนะครับ ว่าปีใหม่ไทย เขามีความเชื่อในการห้ามทำอะไร เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตกันบ้าง กับความเชื่อสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้ามทำห้าข้อนี้เด็ดขาด หากอยากเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุขและความปัง ข้อแรก ห้ามพูดคำหยาบ ขึ้นชื่อว่าเป็นวันปีใหม่ไทย เราก็ต้องเริ่มต้นทำสิ่งดีๆ ไม่เว้นแม้แต่การคิดดี พูดดี ความเชื่อสงกรานต์ที่มีมาแต่โบราณ เขาจึงถือกันมากว่าห้ามพูดคำหยาบ หรือคำอัปมงคลเด็ดขาดครับ เพราะถ้าเราเผลอพูดอะไรในลักษณะนี้ออกไป ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งที่ไม่ดีอย่างที่เราพูด ดังนั้น ใครที่ชอบพูดคำหยาบจนติดปากหรือเป็นนิสัย เลี่ยงได้ก็เลี่ยง จะดีที่สุดครับ สอง ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ความเชื่อวันสงกรานต์ต่อมาก็คือ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับ เพราะความสำคัญประเพณีสงกรานต์ เขาถือว่าเป็นการเริ่มต้นบุญใหม่ และสิ่งที่เราทำกิจกรรมต่างๆ ในช่วงวันสงกรานต์นี้ ก็จะเป็นบุญที่ติดตัวเราไปตลอดทั้งปีด้วย ดังนั้น การละเว้นชีวิตสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มบุญ เพิ่มบารมีในตัวให้มากขึ้นด้วยเช่นกัน ครับ รู้แบบนี้แล้ว เวลาเห็นมด เห็นแมลง ก็อย่าไปบี้ ไปฆ่ามันเด็ดขาดเชียวละครับ สาม ห้ามทะเลาะวิวาท ครับเอาจริงๆแล้ว ถึงจะไม่ใช่ความเชื่อสงกรานต์ เราก็ไม่ควรที่จะไปก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับใครอยู่แล้ว จริงไหมล่ะครับ เพราะการทะเลาะวิวาทไม่เพียงแต่สร้างปัญหาให้ตัวเอง แต่ก็ยังเป็นการนำพาเรื่องวุ่นวายไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นด้วย และโบราณเขาก็ถือว่า ถ้าเริ่มปีใหม่ไทยด้วยการทะเลาะวิวาทกัน ก็อาจจะเป็นการเปิดประตูเริ่มต้นชีวิต ให้มีแต่เรื่องปัญหา และเรื่องบาดหมางเข้ามาด้วยเช่นกัน ฉะนั้นก่อนจะหาเรื่องทะเลาะกับใคร ให้ยับยั้งชั่งใจเอาไว้ก่อนนะครับ สี่ ห้ามทำบ้านสกปรกเลอะเทอะ ครับช่วงสงกรานต์เป็นช่วงที่ดี ในการเริ่มต้นสิ่งที่เป็นมงคลให้กับชีวิต เช่นเดียวกับการเริ่มต้นเก็บกวาดบ้านเรือน ที่พักอาศัยของท่านให้สะอาดเอี่ยมอ่อง จะมาปล่อยให้บ้านรกเลอะเทอะด้วยนี่มันก็ไม่ควร เพราะความเชื่อสงกรานต์ เขาถือว่าการทำบ้านรกตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่ จะเป็นการต้อนรับสิ่งที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายเข้ามาตลอดทั้งปี ได้ยินแบบนี้แล้วแล้วก็เก็บบ้านเก็บห้องให้สะอาดกันไว้แต่เนิ่นๆได้เลยครับ และข้อที่ห้า ห้ามทำงาน ข้อนี้ก็ยังงงกันนะครับว่าความเชื่อสงกรานต์เขามีแบบนี้กันด้วยหรือ ทำไมถึงห้ามทำงานกันวันสงกรานต์ จริงๆแล้วที่มาก็คือ วันสงกรานต์เป็นวันพักผ่อน หลังจากทำงานเหนื่อยกันมาทั้งปีแล้ว มันก็ควรจะได้ใช้ชีวิตชิลๆแบบสนุกสนานกับกิจกรรมอื่นๆรอบตัวบ้าง ดังนั้นก็ควรจะใช้เวลานี้พักผ่อนให้เต็มที่ เพราะหมดสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อไหร่ เราก็จะกลับไปทำงานที่เรารักแบบพร้อมสุดๆ ดังนั้นใครมีงานค้างคาอยู่ รีบเคลียร์กันตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ สามวันจะได้เที่ยวกันอย่างหมดห่วง ท่านผู้ฟังครับ คำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าการเคลื่อนย้าย หมายถึงการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์ จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ตามคติไทย โดยวันสงกรานต์ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปี คำว่าสงกรานต์ที่หมายถึงการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์ จากราศีหนึ่งสู่อีกราศีหนึ่ง คือวันขึ้นปีใหม่นั่นเอง ตามความหมายในภาษาสันสกฤต สงกรานต์จะเกิดขึ้นทุกเดือน ส่วนระยะเวลาที่คนไทยเรียกสงกรานต์นั้น เป็นช่วงที่พระอาทิตย์เคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ นับว่าเป็นมหาสงกรานต์ เพราะเป็นวันและเวลาตั้งต้นปีใหม่ตามสุริยคติ ช่วงเทศกาลสงกรานต์คือวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน โดยแต่ละวันมีรายละเอียดดังนี้ครับ วันที่ สิบสาม เมษายน เรียกว่า วันมหาสงกรานต์ หมายถึง วันที่พระอาทิตย์เคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีเมษอีกครั้ง หลังจากผ่านเข้าราศีอื่นแล้ว จนครบ สิบสอง เดือน ซึ่งนอกจากจะเป็นวันมหาสงกรานต์แล้ว รัฐบาลยังกำหนดให้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติอีกด้วย เพื่อให้ลูกให้หลานและเล็งเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ บุพการี หรือผู้อาวุโสครับ วันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันเนา ซึ่งแปลว่า วันอยู่ หมายถึง วันที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษ อันเป็นราศีตั้งต้นปีเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้ว และรัฐบาลก็ได้กำหนดให้เป็นวันครอบครัว เพราะเห็นว่าช่วงดังกล่าวเป็นระยะเวลาที่ประชาชนส่วนใหญ่เดินทางกลับมาหาครอบครัวแล้ว จึงเป็นช่วงเวลาแห่งความรัก ความอบอุ่น ที่จะได้พบกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา และทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัวนั่นเอง และวันที่ สิบห้า เมษายน เรียกว่า วันเถลิงศก เป็นวันเปลี่ยนจุลศักราชใหม่ ถือเป็นวันเริ่มศกใหม่ การกำหนดให้อยู่วันนี้ ก็เพื่อให้แน่ใจว่า ดวงอาทิตย์โคจรขาดจากราศีมีน มาสู่ราศีเมษแล้วอย่างน้อยหนึ่งองศา ทั้งสามวันนี้ ถ้าหากดูตามประกาศสงกรานต์ อันเป็นการคำนวณตามหลักโหราศาสตร์จริงๆแล้ว ก็จะมีการคลาดเคลื่อนไม่ตรงกันบ้าง เช่นวันมหาสงกรานต์ อาจจะเป็นวันที่ สิบสี่ เมษายน แทนที่จะเป็นวันที่ สิบสาม เมษายน แต่เพื่อจดจำได้ง่ายและไม่สับสน จึงกำหนดเรียกตามที่กล่าวมาครับ ท่านผู้ฟังครับ สมัยก่อน ถือวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย ตรงกับช่วงหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหาร คนสมัยโบราณ จึงคิดทำกิจกรรมเพื่อเป็นการพักผ่อนหลังจากทำงาน และเปิดโอกาสให้หนุ่มสาวได้พบกันและเล่นสาดน้ำกัน เพื่อคลายความร้อนในเดือนเมษายน ซึ่งปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงให้พิธีสงกรานต์นั้นเป็นเทศกาลสงกรานต์ ครับ ในพิธีสงกรานต์จะใช้น้ำเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นองค์ประกอบหลักของพิธี แก้กันกับความหมายของฤดูร้อน ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษ แต่วันนี้จะใช้น้ำรดให้แก่กัน เพื่อความชุ่มชื่น มีการขอพรจากผู้ใหญ่ มีการรำลึกและกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับ ต่อมาในสังคมไทยสมัยใหม่ ก็เกิดเป็นประเพณีกลับบ้านในเทศกาลสงกรานต์ จึงนับว่าวันสงกรานต์เป็นวันครอบครัว อีกทั้งยังมีประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ดั้งเดิม จากการสรงน้ำพระที่นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล เพื่อเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่มีความสุขครับ การสรงน้ำพระ การรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ การเล่นสาดน้ำในคนรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือยาวกว่า เป็นความงดงามของประเพณี การสืบทอดจรรโลงประเพณีสงกรานต์ จึงน่าจะช่วยรักษาคุณค่าทางใจ ความมีน้ำใจ การมีสัมมาคารวะและกตัญญู การช่วยเหลือเกื้อกูลต่อธรรมชาติ ต่อสิ่งแวดล้อม ท่านผู้ฟังครับ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ วันมหาสงกรานต์ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน นางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีนามว่า นางมโหธรเทวี ทรงพหรัตน์ ทัดดอกสามหาว หรือผักตบชวา อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ ภักษาหารเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จนอนลืมตา มาเหนือหลังมยุราปักษา หรือนกยุงเป็นพาหะ ครับในแต่ละปี ก็จะมีคำทำนายนางสงกรานต์กันเกิดขึ้น ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็เช่นกัน มีคำทำนายไว้ว่า เกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้ อังคาร เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก สามร้อย หา ตกในเขาจักรวาล หนึ่งร้อยยี่สิบ หา ตกในป่าหิมพานต์ เก้าสิบ หา ตกในมหาสมุทร หกสิบ หา และตกในโลกมนุษย์ สามสิบ หา เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีตุล ชื่อว่าวาโย หรือธาตุลม น้ำพอประมาณ พายุจัด เกณฑ์นาคราชให้น้ำ ปีนี้ นาคราชให้น้ำเจ็ดตัว ทำนายว่าฝนจะแล้ง เกณฑ์ธัญญาหาร ชื่อวิบัติ ข้าวกล้าในไร่นา จะเกิดกิมิชาติ คือมีด้วงแมลงรบกวน ข้าวกล้าจะได้ผลหนึ่งส่วน เสียห้าส่วน บ้านเมืองจะเกิดยุทธสงคราม จะฆ่าฟันกัน จะเนราชจากกัน จะชิบหายเป็นอันมากแล ท่านผู้ฟังครับ สำหรับวันสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นประเพณีที่ทำกันมาอย่างยาวนาน สำหรับสมาชิกภายในครอบครัว การสรงน้ำพระในวันสงกรานต์ ก็เป็นพิธีการหนึ่ง ที่หลายคนเตรียมพร้อมในการสรงน้ำพระ หรือแม้กระทั่งขอพรผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันครับ ก็ให้เราจัดเตรียมทำความสะอาดพระพุทธรูป และนำไปวางบนโต๊ะที่มีถาดรองเตรียมไว้ ถึงเวลาพร้อมหน้าครบทั้งครอบครัว ก็เริ่มสวดบทสรงน้ำพระ ว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนัตตเย ปมาเทนะ ทวาระตเยนะ กตังสัพพัง อปราทัง ขมตุโนพันเต กายกรรมสาม วจีสี่ มโนสาม ที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งในพระรัตนตรัย ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอพระรัตนตรัยได้โปรดยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด เมื่อกล่าวจบแล้ว จากนั้นก็ส่งน้ำพระพุทธรูป กับน้ำที่ปรุงเครื่องหอมบนพระพุทธรูป เสร็จแล้วให้ว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สินจเนเนวะ โรโคโสโก อุปัทโว นิพันตุสัพพโส เอเตสุขีโหตุ นิรันตรัง เดชะ ข้าส่งน้ำ พระชุ่มฉ่ำตลอดกาล ทุกโศกโรคภัยพาน อันตรธานเป็นสุขเทิน จากนั้นก็ท่านอธิษฐานขอพรต่างๆ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
อัตนาโจทะยตนัง จงเตือนตนด้วยตนเอง ช่องคิดดีทำดี Channel ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ